สนับสนุนโดย Macquarie DW28
ได้เลยครับ
ค่ะพี่รองอยู่กับเราแล้วนะคะ คุณธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ CGS-CIMB ค่ะ พี่รองสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ อัปเดตมุมมองนิดนึงนะคะ ตัวของ Set Index แล้วก็ตัว S50 ค่ะ
ครับ การดีดกลับนะครับขึ้นไปเคลื่อนไหวเหนือ 1,420 นะครับของตัว SET Index ใน วันนี้นะครับ ก็ทำให้ภาพนะครับของการฟื้นตัวเนี่ยเราคิดว่ากรอบน่าจะค่อนข้างจำกัดนะครับ แล้วก็มีความเสี่ยงในเรื่องของการถูกขายนะครับ ลงมาทดสอบแนวรับที่ 1,400 จุดอีกรอบหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยในภาพระยะสั้นนะครับ ถ้าเป็นในหุ้น Big Cap นะครับ ก็อยากให้นักลงทุนเนี่ยระมัดระวังในเรื่องของการเข้าซื้อ แล้วก็ระวังความเสี่ยงในเรื่องของการถูก take profit ครับผม
ค่ะนะคะขอกรอบตัว Set 50 กับตัว Set Index ในภาพ 1 สัปดาห์ แล้วก็ภาพ 1 เดือนข้างหน้าด้วยได้ไหมคะ
ครับสำหรับตัวของ S50 นะครับ Z20 นะครับ การดีดกลับนะครับ ไปทดสอบแนวต้านที่ 935 นะครับ แนะนำให้ Open Short นะครับ แล้วก็ดูแนวรับที่ระดับ 910 นะครับ ถ้ามีการลงไปทดสอบก็ใช้เป็นจังหวะของการ Take Profit สำหรับการ short ที่โซนบริเวณ 935 ถึง 940 นะครับ แล้วก็การทะลุนะครับ 944 ขึ้นไปเนี่ยจะเป็นจุด stop loss สำหรับการ short ที่แนวต้านสำคัญครับผม
ค่ะ ส่วนภาพกว้างขึ้นมานิดนึงใหญ่นิดนึงนี่กรอบ มันมีโอกาสขึ้นหรือลงมากกว่ากันนะคะ
ถ้าเป็นในตัวของ Set Index นะครับกรอบใหญ่นะครับที่วางไว้เนี่ยก็คือ 1,440 จะเป็นด่านสำคัญนะครับ แล้วก็แนวรับเนี่ยเราอยากเรียกว่าเห็นเรื่องของการปรับฐานนะครับมาที่ระดับ 1,360 ถึง 1,365 ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นจุดซื้อที่ดีสำหรับการปรับฐานในรอบนี้หลังจากทดสอบแนวต้านที่บริเวณ 1,440 ครับผม
ค่ะ ได้ค่ะนะคะ มีความเสี่ยงอะไรต้องประเมินเพิ่มเติมไหมคะพี่รองคะสำหรับสัปดาห์นี้
ครับก็สำหรับในระยะสั้นเนี่ยปัจจัย ยังค่อนข้างเป็นบวกนะครับ กระแสเงินนะครับยังเป็นซื้อสุทธิอยู่แล้วก็ทิศทางของตัวตลาดหุ้นต่างประเทศก็ยังเป็นเทรนขาขึ้น ถ้าตัวของต่างประเทศยังไม่มีการพลิกกลับลงมานะครับเป็นเชิงลบเนี่ยนะครับภาพของการเคลื่อนไหวก็ยังเป็น sideway up แต่เราคิดว่า gap เนี่ยของการขึ้นน่าจะจำกัดเพราะนั้นพยายาม selective ในหุ้นรายตัวนะครับจะดีกว่าการมองภาพรวมครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ ต้องกราบขอบคุณพี่รองมากๆเลยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณธีรศักดิ์ธนวรากุลนะคะ จากบริษัทหลักทรัพย์ CGS-CIMB นะคะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนให้กับเราในช่วงนี้นั่นเองนะคะ โดยภาพของตลาดก็เล่นกันไปตามกรอบนะคะ ในช่วงนี้เพราะว่าเราก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะคะ ก็สามารถที่จะย่อแล้วเข้าไปลงทุนเก็งขาขึ้นได้ แต่ว่าในภาพระยะสั้นยังคงมองมีความเสี่ยงในการย่อลงนะคะ เพราะฉะนั้นในกรณีที่ท่านต้องการที่จะเก็งกำไรทั้งกรอบของดัชนีในช่วงที่ชนแนวต้านย่อลงมาก็สามารถพุทได้นะคะ ลงไปที่แนวรับ ก็สามารถเก็งขาขึ้นคอขึ้นมาได้ก็สามารถใช้ตัว S50 ของ DW28 เข้าช่วยเพิ่มผลตอบแทนเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุนนะคะที่จะทำให้พอร์ตท่านเนี่ยมีผลตอบแทนที่สูงกว่าการลงทุนในเซ็ต50โดยตรงนะคะการใช้ DW28 เข้ามาช่วยเนี่ยจะช่วยเพิ่มผลตอบแทนที่ดีมากๆเลยค่ะนะคะก็ High Risk High Return นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยศึกษารายละเอียดการเทรด DW ให้ดีก่อนด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่า gearing ตารางต่างๆ กิจกรรมดีๆฟรีสัมมนาสามารถที่จะสแกน QR Code ตรงบริเวณมุมจอนี้ได้เลยนะคะหรือท่านจะสามารถเป็นเพื่อนกับ DW28 นะคะ Macquarie ได้เพิ่มเติมอีกหนึ่งช่องทางก็คือทางเว็บไซต์ www.thaidw.com ค่ะ
สนับสนุนโดย m c q u a r i E DW28 ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaidw.com